สื่อเขมรโจมตีประเทศไทย ประโคมข่าวให้นักท่องเที่ยวไม่ต้องมาเที่ยวที่ประเทศไทย กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เมื่อสำนักข่าว เค บี เอ็น News ของเขมร ประโคมข่าวพัทยาเป็นเมืองอันตราย เพราะตอนนี้ชายหาดพัทยาประเทศไทย ได้มีแก๊งวัยรุ่นมั่วสุมกันเป็นจำนวนมาก และได้มีการทะเลาะวิวาทกันอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้มีผู้เสียชีวิต และนักท่องเที่ยวที่ประเทศไทยต้องร้องขอตำรวจเข้ามาดูแลความเรียบร้อย เพราะรู้สึกว่าเมืองพัทยาไม่ปลอดภัย โดยพัทยานะครับ ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทย เพราะเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในระดับโลก นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่เดินทางมาที่ประเทศไทยนั้น พัทยาคือหนึ่งในจุดมุ่งหมายปลายทางของพวกเขาเช่นเดียวกัน แต่สื่อเขมรได้นำไปตีความเชิงที่ว่า นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่พัทยา ร้องขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดตั้งและรักษาความปลอดภัยบริเวณชายหาดพัทยามากขึ้น เพราะเกรงว่าชายหาดของประเทศไทยจะไม่มีความปลอดภัย และยังบอกอีกว่า ตั้งแต่เดือนมิถุนายน มีวัยรุ่นจำนวนมากมารวมตัวกันที่นี่เป็นประจำ และมักจะนั่งรับประทานอาหารที่ชายหาด แต่เกิดการกระทบกระทั่งระหว่างวัยรุ่นสองฝ่าย และก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว โดยเฉพาะช่วงวันหยุด จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งคนไทยและต่างชาติ มักจับกลุ่มกันดื่มเบียร์บริเวณชายหาดเป็นจำนวนมาก มีทั้งดื่มในช่วงหัวค่ำและช่วงที่ผับกำลังปิด นอกจากนั้นยังพบวัยรุ่นที่แต่งตัวด้วยชุดนักศึกษา มานั่งดื่มเบียร์บริเวณชายหาดด้วย และในตอนกลางคืนมักมีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันอยู่บ่อยครั้ง และทางสื่อเขมรยังให้คำแนะนำกับประเทศไทยอีกว่า ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้มงวดและตรวจสอบพื้นที่ เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่พัทยาอีกด้วย เมื่อถ้าเทียบกับชายหาดของเขมรแล้ว มันแตกต่างกันมาก เพราะนักท่องเที่ยวมานั่งทานอาหารหรือปาร์ตี้ รับประกันได้เลยว่า อาหารและภูมิทัศน์ของกัมพูชา ดีกว่าประเทศไทย และจะไม่พบกับการทะเลาะวิวาทหรือเถียงกันแม้แต่ครั้งเดียว โดยในประเด็นนี้นะครับ ได้มีทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า ฉันจะไม่ไปเที่ยวที่ประเทศนี้ เพราะประเทศไทยมีหนุ่มสาวที่นิสัยไม่ดี กินเหล้าตีกันน่ากลัวมาก โปรดอย่าเยี่ยมชมประเทศไทย เพราะมันไม่ปลอดภัย ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับ กล่าวว่า มันคือเรื่องปกติของชาวไทยที่ชอบมั่วสุมกัน ที่นั่นเสพยาเยอะมาก แต่เพราะพวกเขาปิดข่าว เราจึงไม่ค่อยได้เห็นสิ่งพวกนี้ ขอบคุณที่พูดความจริง ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่า ข่าวร้ายแบบนี้ในประเทศของพวกเขาไม่ออกอากาศกันหรอก พวกเขากลัวโดนวิจารณ์ ฉันเจอแต่ข่าวเขมรแย่ๆในประเทศไทยเต็มไปหมด ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ควรออกข่าวประเทศตัวเองบ้างนะ ประชาชนจะได้รู้ความจริงของประเทศบ้าง ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า พัทยาคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยโจร เซ็ก และยาเสพติด และคนไทยยังขับรถเร็วเหมือนเครื่องบิน ดังนั้นมันจึงเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ดูจากในทีวี ช่วงซีเกม นักท่องเที่ยวหญิงไทยโดนกระชากกระเป๋า ไม่รวมกับชาติอื่นที่โดนกันสารพัด ทั้งโกงราคา วิ่งราวทรัพย์ ขยะล้นเมือง ไปแจ้งตำรวจก็ไม่ได้อะไร แล้วใครจะไปเที่ยวที่ประเทศเขมร เสี่ยงเอาชีวิตไปทิ้ง ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า เป็นประเทศที่พูดโกหกได้คล่องปาก ตั้งแต่ผู้นำยันประชาชน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขาตรวจสอบมาดีแล้ว ถึงได้เลือกมาเที่ยวที่พัทยา ส่วนเขมรไม่มีความปลอดภัยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว พร้อมจะเกิดเรื่องได้ทุกเมื่อเลยด้วยซ้ำ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะกันที่พัทยา ถ้ามีก็คือพวกเขมรนั่นแหละ เขมรกับลาวตีกันทั้งนั้น ที่สำโรงก็เยอะ ถึงกับแต่งตัวเป็นช่างกลกันเลย ทำงานสอดรับประสานกันเป็นทีม ส่งวัยรุ่นเข้ามาก่อกวน แล้วสื่อมันก็เอาไปเขียนโจมตีประเทศไทย ว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัย ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า เป็นเขมรแรงงานเถื่อน ต่างด้าวที่มั่วสุมและทะเลาะกันเอง บางครั้งก็ลักขโมยสร้างปัญหามาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ดีแล้วดิสเครดิตไทยเยอะๆ ทำให้คนในประเทศคุณรู้ว่าไทยไม่ปลอดภัยสำหรับเขมร จะได้ไม่ต้องขนคนเขมรมาทำงานที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ไปสืบมาแล้ว พบว่าเป็นแก๊งหัวขโมยชาวเขมร ที่ลักลอบมาหลอกชาวต่างชาติ และทำงานโดยผิดกฎหมาย ตอนนี้ตำรวจเตรียมกวาดล้างอย่างหนัก ขอให้คุณหายกังวล ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า อันดับแรกจับพวกขอทานเขมรและพวกล้วงกระเป๋าชาวเขมรก่อนเลย พวกนี้เป็นมลพิษต่อสังคม จำเป็นต้องกวาดล้างให้หมดก่อน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า พัทยาอาจไม่ปลอดภัยเป็นบางที่ แต่เขมรน่าจะไม่ปลอดภัยในทุกๆที่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมคนพัทยา พัทยานั้นเป็นจุดศูนย์รวมของผู้คน ทั้งในและนอกประเทศ ในประเทศไทยก็ต่างเดินทางมาทำงาน นอกประเทศก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่พัทยามากมาย ที่อยากจะบอกคือ มันไม่แปลกที่จะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นมากมาย ด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา ต่างครอบครัว และสิ่งที่ยืนยันได้ก็คือ พัทยาปลอดภัยกว่ากัมพูชาแน่นอนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขมรควรจัดการเรื่องในประเทศตัวเองก่อน ค่อยมาจุนจ้านกับประเทศอื่น และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ไทยไม่ต้องทำอะไรเลย แต่การท่องเที่ยวไทยขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่ของชาวไทยนะครับ ก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่พัทยานั้น ล้วนมาจากแรงงานเขมรที่ลักลอบมาในประเทศไทยทั้งนั้น เข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทย และออกข่าวโจมตีประเทศไทย เพราะพวกเขาทำงานกันเป็นระบบ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ